จะเป็นยางลากตีนลากขานะ มึงหนักเบียร์สบบักห้ามึง
โอ้ยแซ่บหอย
แซ่บบ่ไปกินน้ำดัก กูจะบ่อิ่ม
มึงมีซ่อนบ่
บ้ามันตก
ก็เลยพกฐิน
ถือมาตัว เออมันจะหลายมือละ
บ่ ต้องไปถือมาให้วะ เออยุงเนี่ย
อีหยัง
ยุง
เอาไปเพิ่นเบิ่งกันน่ะ กูสิตีกูมืออยู่หัดกินก่อนผู้ใหญ่ กันไก่พี่น้อง กันไก่ใส่เคียงหลายๆพุ่นน่ะ เอ้ย กินขิวเคียง